ครับ สวัสดีท่าน พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ที่รักทุกท่านครับ ครับ ในส่วนของนโยบายของผมเนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือการดำรงไว้ซึ่งศาสนาประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ให้เป็นวิถีชีวิตคน และเมืองเชียงใหม่ตราบนานเท่านาน จากจุดแข็งตรงนี้จะถูกพัฒนาให้เป็นจุดขาย เพื่อที่จะให้เกิดการท่องเที่ยวทั้งปีมีกิจกรรมท่องเที่ยวทั้งเดือนและก็ทุกเดือน สิ่งนี้เคยทำสำเร็จมาแล้วแม้กระทั่งถนนคนเดินแห่งนี้เองและทุกสายในเชียงใหม่ ผมเองเป็นผู้ริเริ่มมา แล้วก็ปฏิบัติมาจนกระทั่งเกิดการท่องเที่ยวทั้งปีแล้ว แต่กิจกรรมบางอย่างที่เคยทำไว้ถูกยกเลิกไป หลายสิ่งถูกเป็นระดับประเทศเช่นสงกรานต์และลอยกระทงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศมาแล้ว ก็ถูกลดทอนลดความสำคัญจนเดี๋ยวนี้หลายพื้นที่ต่างจังหวัดได้พัฒนากิจกรรมท่องเที่ยวได้ดีกว่าเชียงใหม่ ขอโอกาสครับขอกลับมาเดินอยู่บนจุดแข็งพัฒนาให้เป็นจุดขายเชียงใหม่จะอยู่จะกินจะมั่งคั่งจะยั่งยืนไปอีก100 ปีพันข้างหน้าขอโอกาสได้พรชัยได้ทำในส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองคือขนส่งมวลชน เช่นเดียวครับผมเองเคยเริ่มต้นมาแล้วในการเที่ยวรถเมล์วิ่งร่วมกับสี่ล้อแดง สิ่งนี้สำเร็จมาฮะแต่เป็นการที่อุทิศตั้งใจแล้วก็ทำงานไม่มีคอมมิชชั่นไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องการคนมาทำให้ท่าน ธนาคารเมืองที่การซื้อเสียงจะรอแต่ 5,000 ล้าน 10,000 ล้านเพื่อจะได้คอมมิชชั่น 5% 10% มันไม่เกิดสักทีครับแต่ผมทำด้วยใจด้วยการสามารถด้วยความบริหารขอโอกาสครับ10 สาย รถเมล์วิ่งถนนหลักสี่ล้อแดงวิ่งถนนรองต่อเชื่อมต่อถึงบ้านด้วยวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอีก30 จุดครอบคลุมทั้งเมือง ท่านครับนักท่องเที่ยวใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้ประโยชน์ได้นะฮะจากอยู่วันหนึ่งอยู่เชียงใหม่เป็น4 วันเศรษฐกิจดีขึ้นรถที่จะเข้าจากรอบนอกไม่ต้องกลัวฮะเขาจะถูกประสานงานให้จอดตามห้างสินค้าใหญ่หัวมุมเมืองเพื่อเป็นจุดพักกันไว้ขับรถเข้ามาที่ห้างนั่งรถเมล์รถสีแดงต่อเข้าในเมืองเชื่อมต่อถึงออฟฟิศด้วยวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเกิดขึ้นแน่นอนฮะเพียงแต่ต้องอาศัยการตั้งใจและทำงาน วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างต่างๆระบบครบแน่นะฮะขอโอกาสครับ พอรถลดลงก็จะเพิ่มพื้นที่ผิวจราจรที่เป็นทางจักรยานได้จะเพิ่มเติมพร้อมจุดจอดรถโรงเรียนตามถนนเจริญประเทศถนนแก้วรัตน์ที่ผมเคยเริ่มมาไว้ตอนนี้ก็ยกเลิกไปรถติดกันทุกเช้าเป็นทีละชั่วโมงจะถูกกลับมาพัฒนาให้ดียิ่งกว่าเดิมขอโอกาสในนโยบายที่2และในส่วนนโยบายที่3ก็คือเรื่องของการทำบ้านน่าอยู่ ผมเองจะมุ่งฮะมุ่งที่จะไปทำความน่าอยู่จากในบ้านของท่าน ออกมาบ้านที่มีรายได้ดีจากการท่องเที่ยว บ้านที่มีรายได้ดีจากการไม่มีหนี้ต้องไปผ่อนรถยนต์และมอเตอร์ไซค์บ้านที่มีรายได้ดีครับจากการที่นักท่องเที่ยวจะอยู่เชียงใหม่ยาวนานขึ้นบ้านที่น่าอยู่มากขึ้นเพราะผมใช้ศาสนาเป็นแกนกลางของการพัฒนาอย่างครบระบบและเป็นมิติเพื่อความยั่งยืนของเชียงใหม่ อาชญากรรมความปลอดภัยจะสูงขึ้นอาชญากรรมจะลดลงครับบ้านมีรายได้ดีมีรายรับมากกว่ารายจ่าย สิ่งที่เกิดมาก็คือว่าออกมาข้างนอกครับผมจะมุ่งเน้นให้บ้านน่าอยู่ถนนเล็กๆที่20 ปีไม่เคยมีเพราะการก่อสร้างต้องใช้งบประมาณแค่ 250,000 แต่ผู้รับเหมารายใหญ่ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะชอบโครงการละ5 ล้านถ้านายกมาจากการซื้อเสียงทอนที 40% ได้ตังค์แน่ครับ แต่พรชัยไม่ซื้อเสียงฮะพรชัยทำโครงการเล็กๆหน้าบ้านทุกคนต้องมีถนนดีครับต้องมีท่อระบายน้ำดีต้องมีไฟส่องสว่างหน้าบ้านดีครับ ขอนะครับ 1,000 บาทมาพรุ่งนี้หมดแล้วแต่ถนนหน้าบ้าน20 ปีไม่มีสักทีขอพรชัยเป็นคนทำ ท่านที่รักครับผมกราบเรียนครับว่า นโยบายทั้ง3ส่วนเกิดขึ้นแน่นอน จะถูกดูแลและถูกดำเนินการด้วยระบบที่4ก็คือระบบธรรมาภิบาล พี่น้องข้าราชการนครเชียงใหม่ทุกคนมีศักยภาพที่จะทำงานในช่วงที่มีนายกรัฐมนตรีออกมาอย่างแข็งแข็งขอตบมือขอชื่นชม ธรรมาภิบาลเกิดขึ้นแน่ฮะทั้งในเรื่องของการบริหารคนและบริหารเงิน สองสิ่งนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ทุกสิ่งเริ่มต้นได้ทันทีครับท่านต้องเริ่มจากการเลือกนายกที่ไม่ได้มาจากการซื้อเสียงแล้วธรรมาภิบาลจากเทศบาลจะออกไปสู่ประโยชน์และความสุขของพี่น้องชาวบ้าน การบริหารที่จะทำให้ทุกสิ่งอยู่ยงคงวันไปแม้ AEC จะเข้ามานะครับก็สามารถที่จะปกป้องเชียงใหม่ให้ยั่งยืนและทุกคนร่ำรวยได้ครับขอบคุณมากครับ